ไม่มี อาร์ โอ เอ ฮะ
วูบเหมือนกันนะ
แรงไหมโคตรแรงครับผมแต่ว่าบางไหมก็โคตรบางเหมือนกัน
แล้วยังอยากจะสู้ต่อครับมี supporter มาจากทางด้านข้างเชนโดนหยุดไว้ก่อนเชนถอนหรือยังเชนถอนหรือยังเชนถอนไปแล้วครับจากนี้กลับเข้าไป fight อยู่กลางวงตรงนี้แล้วมังกรตกเป็นของเจสไปประคอง fight กันอยู่ได้ดีสวยอยู่ครับแล้ว hook ออกมาแต่ว่ากดกากอยแข่งไว้ก่อนโนเอลแล้วถอนสวยๆถอนสวยๆจากเชนแล้วถึงเวลา timing ของคัสดินแล้วหรือเปล่าปาดไปแต่ก็ยังไม่ตายแล้วได้กลับมาสามตัวครับสำหรับอีโวส
เสียบาลอนเลยปะเนี่ย
ผมเนเน็กอยู่ไกลด้วยครับมังกรครึ่งหลอดไปแล้วฮะ
วาวดัตเปิดเบลเอ็กไซมาโดนจับก่อนดาคอนฟอร์มตามมาเจ้าวาดัตวาดัตกดกากรขึ้นมายื้อยื้อไม่ไหวโซเชคเกิลจากทางด้านบนโดนไล่ขึ้นมาครับโนเอลเข้ามาจะจับทิปเปอร์วีแล้วไล่ทิปเปอร์วีมาจังหวะนี้ตายลงไปก่อนทิปเปอร์ตามเข้ามาปาดเข้าไปกลางวงแล้วดูเหมือนว่าจะไม่พอหรือเปล่าไม่พอครับ double kill ของทางโคเดนฟีดแล้ว rampage ไปเรียบร้อยแล้ว จี โฟ ยังอยู่คนเดียว โอ้โหได้แค่วอเตอร์เจสดูเหมือนจะไม่คุ้มชูริเคนฟิปมายังป่วนอยู่เพราะว่า low กันหมดครับ BRU แต่ จี โฟ เลือดเต็มอาเชนี่เข้าไปป่วน จี โฟ ไว้ก่อนต่างทำไมจะเอามาจังหวะนี้ปาดเข้าไปแล้วจะเข้าไปเอาให้ได้โดนสวนกลับมาด้วยอาเชนี่แล้ว จี โฟ ไม่ไหวตายไปหนึ่งคน แล้ว จี โฟ ไปแล้ว
ไปก็ถึงเวลาฮีโร่ครับตรงนี้ถังกลับมาแต่ว่า จี โฟ ก็สลายไปก่อนเลยครับด้วยความประมาทตรงนี้เจนี่ไม่ตายเสียด้วยได้ฮิวกลับมาก่อนแล้วถอนสวนกับเขามาก็ไม่ได้อยู่ดีแล้วกลายเป็นเทกระจาตายไปตรงนี้แล้วจะเป็น timing เท่ๆของเวนแล้ว timing เท่ๆของเวน timing เท่ๆของเวนเจคอร์รัปชันล็อกมากดอาสวนหน้าไปแล้ว damage ยิงทุบสลับปั๊บหายตายไปก่อนแล้วครับแล้วตอนนี้โดนเคาะออกไปเป็นคนที่ฟีดหันกลับมาโดนสวนด้วยพลังของเจสเจสตัวนี้มันรวยเหมือนกันนะเด้ อย่างไวนะครับเลยอย่างไว
แล้วโดนหรือเปล่าครับผมแล้วจับโดนอาเชนี่จังหวะนี้มาเชนซีซีสวยอยู่แล้วจับลงไปใส่ที่วาวดัตวาวดัตจะ burst burst ไปลงเบกันฟิลบอมลงมาก่อนแล้วโดเอลกำลังจะตายโดเอลตายไปเสีย จี เอ ไปเรียบร้อยดักไปที่มาดาคอนฟอร์มโดดตามเข้ามาที่จังหวะนี้ทิปเปอร์ต้องแฟดออกแฟดออกมันหมดซัพพอร์เตอร์กำลังจะตายขอดิ้งจังหวะครั้งสุดท้ายไว้ให้หน่อยแล้วโดเอลก็ต้องตายหรือเปล่าจังหวะสองแล้วโดเอลรอดไปได้
ครับแล้วจะเดินหน้าจุ่มเข้าไปโดนแห่เข้ามาก็เปิด wombo combo ติด Black Shield แล้วหนีออกมาแบบสบายสบาย แต่ว่าก็โดนตัดเลือดไปแล้วก็จะเสียเจ้าขีวหรือเปล่าฮะ แล้วดักต่อที่มุมอร่อยมุมเดิมครับคนรับจบก็คือคนเดิมเช่นกันเดินกลับมาปาดดาบตัดเลือดไว้ครับพยายามบีบให้เขาต้องปล่อยลิฟต์ตัวนี้แต่เขายังคงยิงอยู่ แล้วยังไงหันกลับไปใส่หมีโรนทานแต่ข้างหลังโดนลิเว่นเหลาลิเว่นเหลาตรงนี้มาตายไปแล้วหนึ่งแล้วมาตายไปอีกสองแล้วก็เราจะตามต่อที่โฟแห่สโลวุบวับตีเดเลสปั๊บสะบัดไปอีกหนึ่งทีเก็บหันนี่ฟูดไป
โอ้โหฮะ นอกจากจะเสียลิฟต์อ่ายังตายสองอีกด้วยแล้วไปแล้วครับ
แล้วไปแล้วไงถึงเวลาฮีโร่ครับตรงนี้แล้วกดกากอยแบบแบบเข้มๆมาแบบเข้มๆกระโดดทับไปอีกหนึ่งตัวแล้วไล่ตีมาเพราะกาเลสปั๊บแล้ววอลเดเจโดน hyper shot จนตาย